สวัสดีค่ะ ยายแอ้วมาพร้อมด้วยเงินนะคะวันนี้ สิมารีวิวเงินปอนด์ให้เบิ่งค่ะนะคะ แก้วเตรียมเงินมาให้เพื่อนๆเบิ่งนะคะ ว่าเงินปอนด์มีแบงค์มีใบอีหยังแน่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าก็มาอยู่ที่นี่นานพอสมควรนะคะ แต่ว่าก็ยังบ่ได้รีวิวเงินจักเทื่อค่ะ ให้หมู่เบิ่งว่าเงินปอนด์มันเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ เทื่อมีคนสนใจนะคะ แล้วเราก็จะได้เรียนรู้เนาะว่า 10 ปอนด์ 5 ปอนด์ มันสิได้จักบาทของเมืองไทยนะคะ เดี๋ยวยายแอ้วกลับกล้องให้เบิ่ง เพราะว่ามันจั่งสิกลับหัว มันจั่งสิบ่กลับหัวกลับหาง
ค่ะ เงินปอนด์ก็เป็นเงินของประเทศอังกฤษนะคะ ที่เขาเอิ้นว่าปอนด์สเตอร์ลิงเนาะค่ะเนาะ อยู่ในนี้ยายแอ้วก็สิเอาแต่ใบมาให้เบิ่งซะก่อนนะคะ อันนี้ก็แบงค์ 50 นะคะ แบงค์ 50 นี้ก็จะมีมูลค่าแลกเป็นเงินไทยได้ประมาณ 2,000 บาทนะคะ ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นแบงค์ 20 นะคะ ก็จะแลกเงินไทยได้ประมาณ 800 ค่ะ แบงค์ 10 อันดับต่อไปเป็นแบงค์ 10 ก็จะแลกเงินไทยได้ประมาณ 400 นะคะ เพราะว่าตอนนี้ 1 ปอนด์เนี่ยแลกได้ 40 บาทนะคะ เงินลงราคานะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบงค์ 5 ใบ 5 ใบละ 5 ปอนด์นะคะ ก็จะแลกเงินไทยได้ประมาณ 200 ค่าเงินก็จะขึ้นขึ้นลงลงค่ะช่วงนี้
อันนี้ก็แบงค์ 50 นะคะ แบงค์ 20 ค่ะ ห้าใบเป็น 100 แบงค์ 10 ค่ะ ค่ะ นี่ก็คือเงินปอนด์ของประเทศอังกฤษนะคะ ก็จะมีแบงค์ 50 นะคะ ใบ 50 ใบ 20 ใบละ 10 ใบละ 5
ค่ะ ก็จะมาโชว์เงินเหรียญของปอนด์สเตอร์ลิงให้ดูนะคะ อันนี้ก็ 1 ปอนด์ 40 บาท อันนี้ก็ 50 เพนนี 20 บาทนะคะ อันนี้ก็ 20 เพนนีนะคะ 10 กว่าบาทนี่แหละ อันนี้ก็ 10 เพนนีนะคะ 10 เพนนี 10 เหรียญก็ได้ 1 ปอนด์ตามลำดับนะคะ อันนี้ก็ 5 เพนนี อันนี้ 2 เพนนี 1 เพนนีค่ะ เงินปอนด์เป็นแบบนี้นะคะ ก็หวังว่าคงจะได้รับความเพลิดเพลินในการดูเหรียญนะคะ เพื่อประดับความรู้หรือเพื่อเวลาเรามาเที่ยวที่อังกฤษนะคะ เราจะได้รู้ว่าเงินปอนด์เป็นยังไงเนาะ ค่ะ ก็มีทุกๆเหรียญนะคะ แต่ว่าขาดอยู่เหรียญหนึ่งก็คือเหรียญ 2 ปอนด์หาไม่ได้เลยค่ะ เหรียญ 2 ปอนด์ก็จะใหญ่กว่าเหรียญ 1 ปอนด์นะคะ มีมูลค่า 80 บาทนั่นเองนะคะ ขาดอยู่เหรียญเดียวนะคะ นอกนั้นก็ครบค่ะ ค่าของเงินปอนด์นะคะ ก็จะขึ้นขึ้นลงลงนะคะ ในช่วงนี้ไม่แน่นอนนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ 40 บาทต่อ 1 ปอนด์นะคะ ก็หวังว่าทุกคนคงจะเพลิดเพลินกับการดูเงินและเหรียญนะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ